ตอบพูดภาษาอังกฤษไม่ได้
<laughs> อันนี้พูดถึงบ่อยมาก
สมัครอีบีสาม
พูดภาษาอังกฤษไม่ได้
ได้ไหมคะพี่นีน่า <laughs>
อันนี้ พี่นีน่ามาพูดทีไรก็คือจะพูดถึงเรื่องนี้ภาษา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 อังกฤษอะไรเงี้ย
อะฮะ
สมัครได้ค่ะถ้าถ้าวันที่สมัครนะคะเพราะเราก็รู้กันอยู่ว่ามันใช้เวลาพอสมควร
อือฮึ
สี่ถึงห้า ปีเงี้ยใช่ไหมคะช่วงระยะเวลาหลังจากที่สมัครไปแล้วคุณก็ไปฝึกฝนให้ได้ภาษา เพราะอะไรล่ะ
อืม
ภาษาเนี่ย
ชีวิตที่นี่เนาะ มันต้องใช้ภา
คุณต้องมาใช้คุณต้องมาใช้คุณต้องย้ายมาอยู่อันนี้เป็นวีซ่าถาวรคุณจะมาใช้ชีวิต โยกย้ายมาทั้งครอบครัวลูกหลานเหลนโลนอะไรก็แล้วแต่ ภาษาเป็นสิ่งสำคัญถ้าเกิดคุณไม่สบายคุณต้องไปหาหมอคุณบอกหมอได้ไหมว่าอาการคุณเป็นยังไงปวดหัวตัวร้อนเขาใช้ศัพท์ว่าอะไรปวดท้องเป็นอะไรกล้ามเนื้อเอ่อเคล็ด
อือฮึ
ขัดยอกหรือว่าโดน
อือฮึ
มีอาการยังไงเงี้ยเราก็ต้องอธิบายให้ ให้ให้คุณหมอเข้าใจได้เขาจะได้รักษาถูกเขาจะได้วินิจฉัยโรคเราได้ถูกต้อง
ถูก ต้อง อือฮึ
ไปซื้อกับข้าวเรารู้ว่าเออเราต้องไปหานั้นอันเนี้ยมันคืออะไรเพราะหน้าตามันไม่เหมือนบ้านเรานะกับข้าวเราไม่ใช่ว่าไปจ่ายตลาดแล้วมันก็จะออกมาหน้าตาอย่างเงี้ยผลิตภัณฑ์มันก็ต่างกันอะไรที่เราใช้แทนกันได้มันมีอะไรบ้างเอาไปช้อปปิ้ง
ค่ะ อะฮะ
เอาไปช้อปปิ้งไปซื้อรถไปเช่าบ้านไปทำใบขับขี่คือจะมาใช้ชีวิตที่เนี่ยแล้วไปสมัครโรงเรียนให้ลูกเอกสารต่างๆที่มาจากโรงเรียนเราต้องอ่านต้องรู้เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะย้าย
อือฮึ
plan ที่จะโยกย้ายถิ่นฐานหรือว่ามาใช้ชีวิตประจำอยู่ที่เนี่ยภาษาเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าเราต้องใช้ชีวิตประจำวันมันไม่มีที่บอกว่าโอกาสที่ว่าเราจะเดินไปแล้วเจอโชคดีเจอคนไทยช่วยอธิบายหรือว่า คือทุกคนเขาก็ต้องใช้ชีวิตของเขาไปการที่เราเตรียมตัวเราให้พร้อมการมาอยู่ที่นี่เราจะทำมันจะทำให้เรารู้สึกมั่นใจแล้วก็สามารถมีโอกาสที่จะก้าวหน้าในชีวิตหรือว่าใช้ชีวิตปรับตัวได้ง่ายมากขึ้น
อือฮึ อือฮึ
อันนี้เป็นเรื่องจริงๆภาษาอังกฤษ
อืม แล้วก็หลาย หลายคนก็ท้อเรื่องภาษาอังกฤษ บอกว่าเรียนมานานแล้ว
อืม
แต่ว่าก็อย่า อย่า อย่าเพิ่งท้อนะคะ คือคนอื่นทำได้
ค่ะ
เราก็ทำได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็เวลาในการสมัครเนี่ยใช้เวลาพอสมควร สามถึง
ค่ะ
สี่ ปี อย่างที่เราคุยกันอยู่นะคะ Process อี
อ่าฮะ
บี สาม วีซา เรามีเวลาปีที่ หนึ่ง ปีที่ สอง ปีที่ สาม ในการฝึก ภาษาตัวนี้นะคะ แล้ว เออ พี่นีน่าจำได้ไหมคะ เราเคยพบกับครูพี่แอน
เออครูพี่แอนค่ะที่เอ่อ
<unintelligible> นะคะ
มีความเชี่ยวชาญในการสอนภาษาแล้วทำให้คนเข้าใจได้ง่ายอ่ะ
มีเทคนิค เยอะค่ะ มแกมี
อืม
แกมีเทคนิคเยอะจริง ๆ นะคะ
อ่าฮะค่ะ
ตัวนี้เราก็ เดี๋ยวเราจะลองติดต่อกับทางครูพี่แอนให้อีกทีหนึ่งนะคะว่า เขามีหลักสูตรอะไรที่เหมาะ
ค่ะ
พวกเราบ้างนะคะ ก็จะเอามาแนะนำนะคะ
ค่ะ อือ
ก็เพราะว่าตัวนี้บอกได้เลยว่า
อาจจะเป็นหลักสูตรเกี่ยวกับการเรียนรู้วัฒนธรรมพื้นฐานอะไรเงี้ยที่มาเราจะได้เข้าใจวัฒนธรรมของที่นี่แล้วก็ไม่
เพิ่มเติมไปด้วย ใช่ค่ะ
culture shock แล้วก็ภาษาอังกฤษที่ใช้ในชีวิตประจำวันอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็น่าจะเป็นดี แล้วนอกจากนี้เอ่อสมัยนี้อินเทอร์เน็ตมีเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
YouTube TikTok
อือฮึ
Netflix ดูหนังดูภาพยนตร์ใช้อยู่ประจำฟังอยู่ประจำ จะโทษเทวดาฟ้าดินไม่ได้นะคะอันนี้ตัวเราล้วนๆ
ใช่ค่ะ
การเรียนรู้การใช้ภาษา ภาษาเนี่ยมันมีสิ่งหนึ่งที่ถ้าหากเราใช้ประจำเราสามารถทำได้เออมันจะช่วยให้จำได้ เหมือนเด็กที่เขาเกิดมาเขาอยู่ในสิ่งแวดล้อมเขาฟังทุกวันทุกวันพูดทุกวันทุกวันถึงจะจำได้
อือฮึ
เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากรู้เราอยากเก่งเนี่ยต้องฝึก
ต้องฝึกค่ะ
ฝนทุกวัน
อะฮะ
อือ
อะฮะ
ฝึกฝนทุกวันจริง
แล้วก็อย่างที่บอกพวกเราก็เดี๋ยวจะ เพราะว่ามีบางกลุ่มที่สมัคร ตอนนี้จะเข้า เฟส ที่ สอง กันแล้วนะคะ อันนั้นเราเดี๋ยวเราก็จะส่งไปให้ดูเหมือนกันนะคะว่า
อ่าฮะใช่
ถ้าใครต้องการเรียนภาษาเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวเราจะมีหลักสูตรแนะนำส่งไปให้ ไม่ใช่ว่าแค่ เอ่อ หลักสูตร Grammar อะไรเฉย ๆ อืม เกี่ยวกับการพูด
ค่ะ
การพูด การใช้ชีวิต ช อยู่ที่นี่ด้วยนะคะ วัฒนธรรมต่าง ๆ เรียนรู้ได้จากโปรแกรมไหน เดี๋ยวเราจะแนะนำให้อีกทีนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ยังไงพวกเราก็ช่วยเหลือกันอยู่แล้วนะคะ เรื่องภาษาอังกฤษก็ไม่ใช่เรื่องยากนะคะ
ค่ะ
อะฮะ
หรือมีอะไรเนี่ยก็
ค่ะ
inbox มาทาง ไลน์ Official หรือว่า inbox มาโดยตรงกับเจ้าหน้าที่ของเรา
อือฮึ
เรายินดีที่จะให้คำปรึกษาหรือก็ให้คำแนะนำนะคะว่าเรียนภาษาช่องทางอะไรยังไงไหนได้บ้างใช้เป็น
ใช่ มีเทคนิคอะไรดี ๆ ไหมอะฮะ
อือฮึ
อืม แล้วก็อย่างที่ย้ำกันอีกทีนะคะว่า ทีมงานเรานะคะ KPB เอ่อ เราช่วยเหลือหรือว่าดูแลตั้งแต่ต้นยันจบ process อยู่แล้วนะคะ
อือฮึ
ดังนั้นติดขัดอะไรนะคะ ก็ติดต่อพวกเรามาได้เหมือนเดิมค่ะ